สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อนะครับที่ FC คอมเมนต์กันเข้ามาในคลิปวิดีโอเนาะนะครับ ว่าทำไมนะครับรักต่างวัยเนี่ยนะครับทำไม ยายแก่ๆเนี่ยทำไมถึงต้องมาเอาผัวคาวรุ่นหลาน นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับผม เอาละครับ เราก็มาพูดถึงนะครับประเด็นนี้นะครับที่แบบว่าที่ผม ถ่ายทำคลิปนะครับคอนเทนต์คู่รักต่างวัย นะครับ ก็จะมีFC เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาแบบต่างๆนานา นะครับบางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย นะครับ บางคนก็ว่า ความรักของสาวแก่รุ่นนี้แล้วนะครับ น่าจะเข้าวัดเข้าวานะครับ น่าจะ ไม่คิดถึงเรื่องบนเตียง หรือว่าเรื่องอะไรประเภทนี้แล้วนะครับทุกคน เอาง่ายคือว่าที่บอกว่าให้ไป เข้าวัดเข้าวาเนี่ยก็เพราะว่า อายุนะครับของ คุณยายเนี่ยนะครับก็ มันอยู่ในวัยเขาเรียกว่าผู้สูงอายุนะครับทุกคน นะครับ ถ้าเกิดว่า เปรียบกันจริงๆก็จะเห็นภาพก็คือคนที่ได้รับเบี้ยชราใช่ไหมครับ FC นะครับ นั่นแหละครับ อันนี้เราก็จะมาพูดนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมนะครับ ในส่วนตัวของ แมงกะบี้ฟิล์ม เนี่ยนะครับก็คิดว่า มันน่าจะเป็น ความชอบ ส่วนบุคคลหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเห็นกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับระหว่าง ความรักของหญิงแก่คนหนึ่งกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่สังคมเนี่ยนะครับเขามองว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะยาย รุ่นนี้แล้วเนี่ยทำไมถ้าเกิดว่า จะหาคู่ครองเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่หา รุ่นเดียวกัน หรือว่า อ่อนกว่ากันแก่กว่ากันไม่มากเท่าไหร่ สักปี2ปีหรือ5ปีนะครับ ทำไมต้องมาหาเด็กหนุ่มที่อายุห่างกันแบบ โอ้โหนะครึ่งกว่ารอบนะ FC ประมาณ30กว่าปีอะนะครับผม เราก็ไม่รู้นะครับว่ายังมีคู่รักต่างวัยแบบนี้ยังอีกเยอะไหม นะครับ มันก็เป็นคำตอบ ที่แบบผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับ ก็ FC หลายคนก็เม้นมาหลายอย่างนะจริงๆก็ บางคนก็เม้นดีนะครับบางคนก็เม้นแบบเอาสนุกอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ แมงกะบี้ก็อยากจะยกมาหยิบมาพูดคุยกัน นะครับในฐานะที่แมงกะบี้ก็เคยมีประสบการณ์ ถ่ายคอนเทนต์คู่รักต่างวัยมานะครับก็จะได้รู้ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ คู่รักต่างวัยที่เป็นคู่ของผู้หญิงแก่ ฝั่งผู้ชายที่หนุ่มกว่านะครับ ของผมเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้นะผมก็ต้องตอบว่า ต้องใช้ วันเวลา นะครับต้องใช้เวลาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับ ว่า จริงๆฝั่งผู้หญิงแก่น่ะคือเราไม่ค่อยห่วงหรอกนะ เราจะห่วงอยู่เรื่องเดียว FC คิดเหมือนผมไหม ก็จะห่วงถึงเรื่องเด็กหนุ่มนั่นแหละครับ ไอ้ที่เขาห่วงกันเนี่ยเขาก็คิดว่าเด็กจะหลอกคนแก่หรือเปล่า นะครับนี่แหละ ประเด็นเลยมันอยู่ตรงนี้ นะครับ คนแก่หลอกเด็กเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนน้อยครับน้อยมาก แต่ว่ารุ่นนี้แล้วนะ FC นะรุ่นแม่ๆแล้วอ่ะรุ่นยายแล้วอ่ะ โอกาสที่คนแก่จะหลอกเด็ก ค่อนข้างมีน้อย นะครับค่อนข้างมีน้อยแต่ เด็กที่หนุ่มกว่า ยังหนุ่มยังแน่นนะครับ คำถามก็คือว่าเด็กหนุ่มพวกนี้ทำไมไม่ถึงหาผู้หญิงที่ รุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่านั้นไปเลยนะครับ สาวๆเนี่ยยังเต่งยังตึงนะครับนะ หน้าตาสวยๆหอมๆนะครับอันนี้เปรียบเทียบเอานะ ครับเหมือนดอกไม้ที่กำลังตูมอยู่ ที่มันกำลังโตแล้วกำลังแบบ ดอกแรกขึ้นมามันเรียกว่าดอกตูมใช่ไหม แต่ว่าเด็กหนุ่มพวกเนี้ย นะครับกลับมาชอบ หญิงแก่หญิงวัยชราที่ โหอายุนี่ต้องบอกเลยว่าเลยบางทีก็บางคู่ก็เลยรุ่นแม่นะบางทีก็ไปถึงรุ่นยายเลย นะครับ FC ก็รู้นะครับว่าสังขารคนเรามันไม่เที่ยง นะครับเกิดเป็นเด็กแล้วใช่ไหมก็ต้องเติบโตมาเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นมาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวแล้วก็มาวัยสุดท้ายก็คือวัยแก่ หนังเหี่ยว ฟันหักฟันหลอ ผมงอก นะครับ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเดินหลังค่อมๆหรือบางทีก็ชอบกินหมากอะไรเงี้ย นะครับหรือไม่ก็ดมพวกยาดมยาหม่องยาลม นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน คือ FC ก็คอมเมนต์มานะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเด็กหนุ่มถึงชอบ ผู้หญิงประเภทที่สูงวัยกว่า นะครับ แล้วทำไมนะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มของสูงวัยเนี่ย ทำไมถึงละ เคยไง ละ ใช้คำว่ากิเลสกันแล้วกันเนาะ กิเลสทางด้านของ เขาเรียกว่า กามอารมณ์ใช่ไหมทุกคนผู้หญิงผู้ชายเวลามีอะไรกันเขาเรียกกามอารมณ์เนาะโอเค นะครับทำไมถึงไม่ละเรื่องนี้ ยังมีความต้องการทางเพศอยู่อีกหรือ นะครับ คือผมเนี่ยผมก็ได้ อ่านคอมเมนต์ FC ตั้งแต่ใน YouTube ใน TikTok นะครับ หลายๆคนก็จะเม้นมาแนวนี้ นะครับ ผมไม่อะไรมากครับผมก็เป็นคนที่ ถ่ายคลิปลงช่องนะครับผมก็ดูคอมเมนต์ไปนะครับ บางคนเขาก็ เหมือนมีส่งเสริมนะว่า คุณยายนะครับได้เด็กหนุ่มหล่อจังอิจฉาจังอยากมีแบบนี้บ้าง นั่นคือความหวังของผู้สูงวัยของคนอื่น ที่เขาไม่ได้เด็กแบบนี้ นะครับ ก็บางคนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอุ้ยฉันเนี่ยยังโสดนะ รักต่างวัยนะครับหาให้บ้างอยากได้แบบนี้ อยากได้เด็กๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับก็ คือผมเองเนี่ยนะครับ ก็อิสระนะคือคอมเมนต์กันเข้ามาคือผมก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า แต่ละคนอ่ะมันก็มีความคิดกันนะครับว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหม สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคุณยายแก่ๆท่านหนึ่งเนี่ยได้ผัวเด็กหนุ่มเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นความฝันสูงสุดหรือเปล่า นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่า หญิงแก่ทุกๆคนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะบางคนเขาก็ไม่ได้คิดนะครับ บางคนเขาเนี่ยบอกเลยว่า อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องในมุ้งอาจจะไม่คิดถึงเรื่องบนเตียงแล้ว นะครับรุ่นขนาดนี้แล้วผมว่าเขาจะไม่คิดแล้ว นะครับบางคนก็จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลาน นะครับดูแล ลูกๆและหลาน ได้เห็นเขาเติบโตได้เห็นเขาทำหน้าที่การงานก็มีความสุขแล้ว ส่วนเรื่องพวกนี้ก็จะไม่คิดอะไร นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ FC ว่าทำไมนะครับ ยายแก่ๆถึงต้องเอา ผัวเนี่ยรุ่นหลานรุ่นลูก นะครับ มันก็ต่างๆนานานะทุกคนนะครับมันอยู่ที่ความคิด แล้วก็ความชอบส่วนตัวนะครับ แมงกะบี้ออกมาเขาเรียกว่าเอามาเล่าสู่กันฟังว่า มันเป็นความ ต้องการของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าผิดไหมไม่ผิด นะครับไม่ผิด เขาทำอะไรแล้วเขามีความสุข เขาทำอะไรแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะ ใช่ไหม นะครับ ยกเว้นแต่ว่า พรากผู้เยาว์ นะครับ แต่อันนี้คือไม่มีแล้วนะครับเพราะแต่ละคู่น่าจะบรรลุนิติภาวะกันหมดแล้ว นะครับ ก็ต้องบอกกับ FC ว่า ต้องใช้วิจารณญาณในการเขาเรียกไง ในการรับชมหรือในการคอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าเราไม่อะไรมากเราก็ยินดีด้วย นะครับยินดีด้วยกับความรัก ของยายแก่ท่านหนึ่งกับเด็กหนุ่มท่านหนึ่ง นะครับที่รักกันเคียงคู่กันแล้วก็ สามารถใช้ชีวิตแบบผัวเมีย อันนี้คือคำพูดชาวบ้านนะผัวเมียหรือ ถ้าพูดสุภาพก็คือสามีภรรยากัน นะครับใช้ชีวิตร่วมกัน นะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอใช่ไหมเพราะว่านอนด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกันนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าบางคนก็บอกว่า เป็นบุพเพสันนิวาสนะครับ ชาติก่อน นะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะครับ เขาเกิดก่อนหรือเปล่าแล้ว เด็กหนุ่มเนี่ยเพิ่งจะเกิดที่หลัง แต่ ทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่กัน สรุปก็คือว่า นางเอกก็คือหญิงแก่นะครับพระเอกก็คือเด็กหนุ่มนะครับ พระเอกกับนางเอกมาเจอกันแล้วก็ครองรักกันในวัยแก่ <laughs> ใช่หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะบางคนเขาก็เม้นมาแบบนั้นนะครับผมเองก็ นะครับอ่านในคอมเมนต์ที่ FC เม้นมานะครับ ก็ไม่ได้ไปแบบว่า ว่าอะไรมากมายเพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะทุกคน นะครับ คือความรักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ต่อให้เรามีอายุแล้วแต่ความรู้สึกรักนั้นมันก็ยังมีอยู่ เพราะว่ามนุษย์น่ะมันก็มีทั้งรักโลภโกรธหลง นะครับ แล้วก็มีกิเลส แล้วก็ตัณหา นะครับ ปฏิเสธไหมว่าเราเองไม่มีกิเลสตัณหา ปฏิเสธไหมผมเองยังไม่ปฏิเสธเลยผมก็ยังมีกิเลสกับตัณหาอยู่ นะครับ ถ้า ในตัวผู้จัดแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ยไม่มีกิเลสไม่มีตัณหานะ ป่านนี้ผมก็คงละทางโลกไปบวชแล้วหรือ ครองตัวเป็นแบบ ไม่มีเมียเลยอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าผมเป็นคนปกติ นะครับที่ อยากมีครอบครัว นะครับอยากมี เมียนั่นแหละอ่ะโอเคนะครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับFC ลองเม้นมานะครับว่า สาเหตุใดที่ยายแก่ถึงต้องเอาเด็กหนุ่ม มาทำสามีมาทำผัว นะครับสมควรหรือเปล่าสมควรไหม นะครับสมควรไหมที่เอาเด็กรุ่นนี้มาทำผัวเนี่ย นะครับ บางครั้ง เราก็รู้อยู่แหละว่าบางทีสังคมอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับ นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบางที รุ่นหลานเนี่ยเขาเห็นคุณยาย มีแฟนรุ่นเขาเนี่ยเขาก็โอ้โห คุณยายทำไมคุณยาย ถึงได้เอาแฟนรุ่นหลานเลยอะไรประมาณนี้เนาะนะครับมันก็จะเป็นคำถามของ เด็กในวัยรุ่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับไม่ได้ว่าใครหรืออะไรยังไงเพราะว่า อย่างที่รู้เนาะนะครับ รักต่างวัยมันก็คือต่างกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าต่างกันเท่าไหร่แต่ในกรณีนี้ รุ่นยายกับรุ่นหลานเนี่ยมันต่างกันมาก คือครึ่งของครึ่งชีวิตนะ FC นะครับ อ่ะสมมุติว่ายายอายุ60หลานอายุ30นี่ก็ครึ่งแล้ว นะครับผม หรือ ยายอายุ50หลานอายุ20นะครับมันก็ห่างกันเยอะ นะครับ คือปกติแล้วชายหญิงนะครับที่จะครองรักกันเนี่ยอาจจะรุ่นเดียวกัน อาจจะห่างกัน5ปี10ปี หรือประมาณ15ปีอะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับแต่คู่ที่อายุแบบโอ้ห่างกันเป็น30กว่าปีนี่คือแบบโอ้โหเยอะมาก นะฮะ แล้วก็ต้องขอบอกว่า จริงๆในตัวผมก็สงสัยนะครับว่า ทำไมเด็กหนุ่มเนี่ย ถึงหลงในรูปลักษณ์ภายนอกของหญิงแก่ นะครับ คืออันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆใช่ไหม นะครับ FC ต้องเข้าใจว่า เราไม่ได้ดูถูกใครแต่เรายกตัวอย่างเอามาเล่าให้ฟังว่า เด็กหนุ่มทำไมถึงหลงรักคนแก่หญิงแก่ ทั้งที่ เด็กสาวในโลกใบนี้เยอะแยะเลย นะครับสาวๆเยอะเลยทุกคนนะครับคือคนเรานะมันก็สามารถเลือกได้ ใช่ไหม หรือ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม เขาเกิดมาเพื่อ รักษาวัตถุโบราณ บางคนก็จะบอกว่า ทำลายวัตถุโบราณแต่จริงๆไม่ใช่นะ เด็กรุ่นนี้เขาน่าจะรักษาวัตถุโบราณนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำลายนะ ก็คือเขาเอาวัตถุโบราณน่ะมาเป็นเมียมาเป็นแฟนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทำลายเขาเรียกว่ารักษา นะครับรักษาวัตถุโบราณไว้ นะครับ เพื่อให้คงอยู่ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับนะเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในจังหวะ ที่นะครับ แมงกะบี้เนี่ยกำลังจะไปถ่ายคอนเทนต์อื่นเราก็มาพูดคุยถึงเรื่องคอมเมนต์ นะครับในเรื่องที่ผ่านมาที่ผมได้ถ่ายคอนเทนต์รักต่างวัยว่า เราก็หยิบเอามาพูดเป็นคลิปได้นะครับโดยที่ไม่ได้กระทบใคร นะครับ เพราะว่าผมพูดในมุมกว้าง นะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าใคร แล้วผมก็บอกแล้วว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะไปรังเกียจ นะครับ ที่เห็นว่าเฮ้ยยายแก่ๆกับเด็กรักกันอุ๊ยโคตรน่าเกลียด อันนี้ผมไม่เคยคิดนะครับ ผมก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ถ้าเขาทั้งสองคน ทั้งหญิงแก่ทั้งเด็กหนุ่มนะเขารักกันนะครับ เราก็ยินดีกับคู่เขาด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็มีข้อดีอยู่ FC คิดว่ามันมีข้อดีตรงไหนที่เด็กหนุ่มเนี่ยได้เมียแก่เป็นเมีย หลักๆเลยนะครับ คือเด็กหนุ่มอ่ะกำลังวังชาเนี่ยมันเยอะ นะครับ พลังเยอะนะครับ เด็กหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน นะครับ หรือ เรื่องอย่างว่า <laughs> เรื่องอย่างว่านะครับ เรื่องบนเตียงน่ะนะครับอันนี้ก็เราก็รู้กันอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าที่แท้จริงเหตุผลที่แท้จริงเนี่ย ที่ หญิงแก่กับเด็กหนุ่มเขาได้ตกลงปรงใจคบหากันเป็นผัวเมียน่ะเพราะอะไร นะครับ บางครั้งที่ผมได้สัมภาษณ์มาเนี่ย บางทีผมก็ ฟังหูไว้หูนะ ผมอาจจะไม่ได้เชื่อ 100% นะครับ ทุกคนนะ ก็คือคนเรามีสิทธิ์เชื่อกับไม่เชื่อ ผมเลือกที่จะฟังหูไว้อีกหูหนึ่ง อ่ะเราเชื่อไป50แล้ว อีก50เราคิดดูก่อนว่าที่เขาพูดออกมานั้น มันจริงไหม นะครับ แต่ว่าผมเองก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้ไปรังเกียจนะ ผมก็ยินดี นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราก็หยิบเอามาพูดกัน นะครับ เราก็อยากรู้เนาะนะครับว่า FC ในช่อง ของแมงกะบี้ฟิล์มตระกูลแมงฟิล์ม แมงกะพรุนชาแนลเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับความรักต่างวัยที่ต่างกันเยอะมาก ห่างกันเป็น30กว่าปีเนี่ยทำไมเขา ได้มาอยู่คู่กันได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ ระหว่างหญิงแก่กับเด็กหนุ่ม ทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ดีมีสุขกันไหมหรือ มีเรื่องทะเลาะกันหรือว่า ความคิดไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ นะครับ FC ลองคอมเมนต์มานะครับว่า สมควรหรือไม่นะครับที่มีความรักแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ อันนี้คือ ผมเนี่ยเปิดให้คอมเมนต์มาผมก็รับฟังทั้งสองฝ่าย นะครับ คือเราก็ต้องพูดออกมาว่าสมควรไหมหรือว่า เขาสองคนเนี่ยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ภาค ชาติปางก่อน ไม่ผิดอะไรที่ เขาสองคนเนี่ยจะได้มาครองรักหรือ มารักกันในชาตินี้ นะครับ ผมก็อยากฟังเสียงส่วนใหญ่นะครับว่า คอมเมนต์ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาแล้วจะเป็นทิศทางไหน หรือจะเห็นด้วยหรือจะไม่เห็นด้วยนะครับ FC อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเพราะว่า มันเป็นเพียง ความคิดของคนเราที่มันจะต้องต่างกัน เป็นไปไม่ได้ที่คนทั้งโลก จะมีความคิดที่เหมือนกันหมดทุกอันเป็นไปไม่ได้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความคิดที่ต่างกันออกไปนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่านะครับ ความคิดนั้นจะไปในทิศทางไหน ผมก็คาดเดาไม่ได้นะครับ ว่าเอ๊ะที่ผมทำคลิปนี้มาเนี่ย FC จะด่า คนแก่ไหมที่รักเด็ก หรือจะชมคนแก่ที่รักเด็กนะครับ เพราะเราก็คาดไม่ได้ นะครับ ลืมบอกไปว่าวันนี้รู้สึกว่า ฟ้าครึ้มเหมือนมีฟ้าร้อง ผมคิดว่าอีกหน่อยนึงฝนตกแน่ๆที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร นะครับ คือตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ก็รอ ผมสั่งของอยู่นะ สั่งของเขาเรียกว่าแหลกนะ แหลกท้ายรถเป็นแหลกที่เป็นเหล็กอ่ะที่เอาไว้วางของไอ้ตรงกันตกอ่ะ เพื่อที่จะเอามาบรรทุกกระเป๋า สัมภาระ เพราะว่ามอไซค์อ่ะมันมีที่เก็บของน้อย นะครับ ผมก็เลยต้องสั่งอุปกรณ์เสริมมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอผมได้รับของเนี่ยก็คือมันน่าจะสิ้นเดือนแล้วนะ ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ที่ห้องเช่าได้ประมาณถึงสิ้นเดือน แล้วผมก็ต้องเดินทางไปใน เดือนใหม่ นะครับ เพื่อที่จะไปหาที่อยู่ใหม่ นะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากให้ FC คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ความรักของหญิงแก่กับเด็กหนุ่มจะสมหวังไหม นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ เพื่อที่จะ เราจะได้รู้คำตอบของ FC ว่าเป็นอย่างไร ท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องแมงกะบี้ฟิล์ม ตระกูลแมงฟิล์ม และแมงกะพรุนชาแนล ให้พวกเราทั้ง 3 ช่องด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ทุกคนไปแล้ว